สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับช่อง Memory Huyin นะคะ เราจะมา ทำใช้ชีวิตหรือเปล่าในหอประชุมนะคะ ก็คือโครงการพัฒนาจัดการเรียนรู้พัฒนาผู้เรียนนะคะ คือเราม.3 ใช่ไหมก็เลยจะได้ทำแบบพวกอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะมาดูกันเลยบอกว่าในหนึ่งวันนี้เราทำอะไร เพราะว่า
นั่งด้านหน้าให้ก่อนนะคะ
ไอโครงการพัฒนาเนี่ยเขาจะมาฝึกอาชีพนักเรียนนะคะ
กูเหนื่อย
ว่าให้ทำอะไรตั้งแต่ทำอาหารเลือกอะไรเรียนอะไรต่อไปต่อไปนะคะ
อย่าไปบอกใครนะว่ากูทำไข่ดาวไม่เป็น
โอเคไป ได้ลิปมาใหม่ทุกคนของชามิส เมื่อวานนี้เพิ่งมาส่งแล้วคือสีก็คือสวยมากเลยเห็นปากเขาปะโคตรสวยอ่ะ จริงไหม ได้ลิปมาใหม่แล้วก็รอเขามานิเทศนะคะ ว่าเขาจะให้เราทำอะไรแบบเรียนสายอะไรอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้ง่ายขึ้น ทุกคนคะเราก็ได้ ที่ว่าเขามาศึกษาแนะแนวต่อนะคะ ก็ได้มาทั้งหมด4ใบปลิวนะคะ มาจากที่ไหนที่ไหนบ้างเนี่ยแหละ ทั้งหมดเพราะว่าคือจะจบม.3 แล้วไงคะทุกคนแล้วก็ได้มาเยอะแยะเลย ก็แบบมีตั้งแต่เทคนิค พยาบาลแล้วก็อีกมหาลัยนะคะสำหรับที่ม.6แต่เราแค่ม.3 ใช่แล้วตอนเนี้ยเขาก็มีรับน้ำฟรีตรงนู้นด้วย นั่นแหละก็ แถวมันยาวค่ะทุกคนทำไงได้อะได้แค่ยืนรอค่ะ ยืนรอก็ไม่ได้กินเหมือนเดิม สรุปหมดก่อน เป็นใบปลิวพวกนี้เลย โรงเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะ การบริการเกี่ยวกับพยาบาลนะคะ2ที่แล้วก็ เทคนิคก็คือสายอาชีพ1ที่ค่ะ แล้วก็มหาวิทยาลัยอีก1ที่ นั่นแหละทุกคนก็ คือเหมือนจะจบปะยังไม่จบค่ะมีตอนยังมีตอนไหนนะยังมีตอนที่เขาบอกว่าม.3 มันจะได้ทำอาหารอีกอยู่ใช่เราก็เลยแค่รอตอนบ่ายเลยเห็นไหมง่ายๆ ก็ไปต่อกันที่ ตอนบ่ายเลยค่ะ ทุกคนเราก็จะมากินข้าวกัน ทุกคน ใกล้เวลาไปหอประชุมกันอีกแล้วค่ะ เพราะว่า
เบิ้ลสอง
เบิ้ลสองกินอันนี้ทุกวันเลยนะสามแก้วก็คืออิ่มเลย กับขนมอีกอันนึง
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
แล้วรู้ไหมว่าเพื่อนแล้วมันก็เพื่อนกันไม่ใช่เหรอวะเดี๋ยวจะต้องไปหอประชุมกันอีกนะคะ
ได้ยินว่าต้องกินสี่อัน
ทุกคนเพราะว่าอะไรนะมันมีการใช้ เขาให้ทำอะไรนะทำอาหารนะคะทุกคนแล้วก็เลยจะได้ไปหอประชุมกันต่อแต่ว่าเราก็ต้องกินอันนี้ก่อน เพราะว่าในหอประชุมยังมีให้เรากินอีกเยอะแยะก็ อยากใช้ตังค์บ้าง แต่ว่าใช้มันเยอะแล้วแหละ เข้าหอประชุมกันแล้วค่ะ คือ ในงานใช่ไหมมีอาหารเยอะแยะเลยคือเขาน่าจะให้ทำน่าจะให้เด็กลองอาชีพนะคะ
กล้วย
มีวัฟเฟิลมีกล้วยทอด
มีไข่ลูก
ไข่เต่าแล้วก็น่าจะเป็นราดหน้าอีกอันหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นอะไรก็ไม่รู้มองไม่เห็น นั่นเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปคือเขาน่าจะนิเทศก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยอันนั้นกัน ทุกคนคะตอนนี้เราก็จะได้เข้าอยู่กับกิจกรรมค่ายสร้างสรรค์กันแล้วนะคะ ขนมไข่เต่านะคะของเราก็คือ3 3ขนมไข่เต่า แล้วก็จะต้องไปรู้กันค่ะว่าวิธีการทำของเรานะคะว่ามันจะเป็นยังไง โดยมีแรง
สูเฮ็ดหยังกัน
นี่เป็นขนมไข่เต่าจากโรงงานของเราเองนะคะ นี้นะคะเรามาเยี่ยมชมกันที่โรงงานอื่นด้วยที่มีตากล้องมันเอาอันนี้มาทำไมก็ไม่รู้ ทุกคนค่ะก็ได้ทำขนมไข่เต่ากันแล้วนะคือมันโอเคมากเลย
เฮ้ยสีโคตรสวยอะ
ที่ว่ามันค่อนข้างที่จะ ร้อนมากเลยนะ ลองได้แน่นอนมาก
ได้ได้
ทุกคนคะก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ